ทีนี้มาดูในส่วนของการ transition บ้างว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ตัว SAP S โฟร์ HANA ผ่านตัว RISE Package ตรงนี้เนี่ยนะครับรูปแบบของการที่จะ move ไปบน SAP S โฟร์ HANA ทำยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งมันมี สาม รูปแบบหลักๆนะครับก็คือแบบแรกก็คือ new implementation นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยใช้ SAP มาก่อนนะครับหรือว่าลูกค้าที่ใช้ SAP แต่นะครับเราจะทำลักษณะของ re-implementation นะคือคือขึ้นใหม่เลยนะครับโดยที่เราไม่ได้ทำการ migrate หรือว่า conversion จาก system เดิมขึ้นมานะครับอีกแบบหนึ่งคือลักษณะที่เป็น System Conversion กรณีที่ลูกค้าใช้ SAP เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับหรือว่าใช้ S โฟร์ HANA เวอร์ชันแรกๆ เราสามารถทำลักษณะของการทำ migrate นะครับจาก System เดิมไปเป็น System ใหม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของการทำ landscape transformation นะครับกรณีที่อันนี้อาจจะเป็นเคสที่ลูกค้าอาจจะมีอยู่หลายประเทศนะครับหรือมีหลาย ๆ บริษัทในกลุ่มนะครับแล้วก็มีตัว legacy system ที่เป็น อี อาร์ พี หลากหลายนะครับแล้วเราก็ต้องการทำการรวบนะครับทำ transformation นะครับจากหลาย ๆ system ตรงนี้เนี่ยมาอยู่บน SAP S โฟร์ HANA นะครับซึ่ง SAP เองตรงนี้ก็จะมี tools ต่าง ๆ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำ transformation นะครับซึ่งอันนี้จะสามารถเลือกได้ทั้งในส่วนของตัวที่เป็น business configuration แล้วก็ในส่วนของ data ที่จะ move จากตัว legacy เดิมมาเป็น SAP S โฟร์ HANA นะครับ อันนี้จะเป็น สาม รูปแบบหลักๆนะครับซึ่งในรายละเอียดก็จะมีว่าแบบไหนไป private cloud ได้หรือแบบไหนไป public cloud ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับทีนี้ ถ้าเรามาดูว่าแล้วเราควรจะไปในรูปแบบไหนนะครับอาจต้องดูก่อนว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าวันนี้เราเป็นลูกค้าใหม่นะครับแน่นอนว่าลูกค้าใหม่เนี่ยเราก็ สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปลักษณะที่เป็น private cloud หรือว่าตัวที่เป็น public cloud นะครับสำหรับ session นี้ผมขออนุญาตเป็น ในส่วนของ SAP S โฟร์ HANA เวอร์ชันที่เป็น cloud เป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้ลง detail หรือว่าพูดถึงในส่วนของตัวที่เป็นเวอร์ชัน on premise นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับเลือกได้ว่าจะไปตัวที่เป็น private cloud หรือว่าตัวที่เป็น public cloud นะครับเลือกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเป็นลูกค้าเดิมที่ใช้ SAP อยู่แล้วนะครับลูกค้าเดิมใช้ SAP อยู่แล้ว แล้วต้องการใช้ในลักษณะที่เป็น implement เป็น SAP S โฟร์ HANA นะครับต้องมาดู approach แล้วว่าเราจะไปยังไงนะครับถ้าเราไปในลักษณะที่เป็น re-implement นะครับหรือเรามองว่าเป็น new implement คือเริ่ม implement ใหม่เลยเหมือนเหมือนไม่เคยใช้มาก่อนนะครับเราก็ไปในลักษณะที่เป็น re-implement หรือ new implement ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปในลักษณะที่เป็น private cloud หรือว่า public cloud นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเรายังต้องการข้อมูลเดิมนะครับ operation เดิม transaction record เดิมๆที่เรามีอยู่ในตัวระบบ legacy เดิมนะครับขึ้นไปด้วยบน system ใหม่นะครับหรือว่ากรณีที่เราอาจจะบอกว่าเรามีตัว customization ค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องการเก็บ customization เหล่านั้นไว้นะครับ อันนี้เราอาจจะมอง approach ตรงนี้เป็นการทำเรื่องของ migration นะครับขึ้นไปบน SAP S สี่ HANA แทนนะครับรูปแบบในการทำตัวโปรเจกต์ที่เป็น new implementation หรือ re-implementation กับตัวที่เป็น migration ก็จะแตกต่างกันนะครับซึ่งอ่ะผมอาจจะยังไม่ลงรายละเอียดของตัว methodology หรือว่าขั้นตอนในการทำนะครับว่าถ้าเป็น new im เป็นยังไง ถ้าเป็น migration เป็นยังไง แต่อันนี้เห็นก่อนว่าตัว transition เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไป approach แบบไหนนะครับในรายละเอียดนะครับแต่สังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะของการทำ migration เนี่ยเอ่อ option ที่เราเลือกได้เราจะไปบน private cloud เท่านั้นนะครับเราจะไม่สามารถทำตัวที่เป็น migration หรือว่าการ implement ลักษณะที่เป็น brownfield เนี่ยไปบนตัว SAP S สี่ HANA เวอร์ชันที่เป็น public cloud นะครับ